เอ็ดหามเลย
รายชื่อนักกีฬาทีมชมรมตะกร้อแก่นทองนลิศราศรีสิงห์ วิชัยแสงใส รายชื่อนักกีฬาทีมบะขาม หมายเลขเก้าชัยทัศน์ สุวรรณโพสิงห์ หมายเลขห้าบุญคุ้มทิพวงศ์ หมายเลขสี่อนันต์ ชัยชนะ ผู้การทีมอาจารย์โยธินศิลพัฒน์ผู้สอนอาจารย์เมธีศิลพัฒน์ นักกีฬาสองทีมสัมผัสมือครับ
ครับขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาสนามที่สองนี่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้
ศูนย์
เย่
เปิดโปรได้แต้ม
ห่วย
จับจองหาที่นั่งกันเลยครับท่านผู้ชมครับเข้มข้นเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับนะวันนี้
หนึ่งศูนย์ ขอนแก่นวิทย์ได้แต้ม
ทั้งสองสนามครับใครชนะครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
หนึ่งเท่า
รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล
ยอด
เพื่อปวดได้แต้ม ไปส่งครับ หนึ่งสอง
ยอด
เพื่อปวดได้แต้ม
โว้ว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  อย่าอย่ามาแล้วมาแล้ว
ในรุ่นนี้นะครับนะ เราให้เฉพาะผู้เล่นที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดขอนแก่นเท่านั้นครับท่านผู้ชม ก็โคจรกันมาสู่รอบรองชนะเลิศทั้งสองสนาม
หนึ่งสาม เพื่อปวดได้แต้ม ลูกออก เพื่อปวดได้แต้ม
อย่าไปไหนนะครับท่านผู้ชมครับนะ
หกหนึ่ง
อีกสักครู่นี่ความมันนี่จะเกิดขึ้นนะครับในสนามแห่งนี้นะครับ ในประเภทโอเพ่นชายนะครับ
ขอนแก่นวิทย์ได้แต้ม
เสือครับสิงห์
หกสอง
ไทยคือ YouTube เลยเดี๋ยวนะ
ขอนแก่นวิทย์ได้แต้มเปลี่ยนส่งครับ
นะครับ
สามหก
นี่ครับแม่งานใหญ่นะครับนะท่านผู้ใหญ่ใจดีตัวจริงของจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะปีหน้านี่อยากให้จัดนี่นะครับนะต้องมาดูกันเยอะๆมาเชียร์กันเยอะๆขอบพระคุณนะครับ
เพื่อโปรได้แต้ม เจ็ด
ปีนี้ครับนะมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับนะพี่น้องพี่น้องจากจังหวัดขอนแก่น
เพื่อโปรได้แต้ม สามแปด ขอนแก่นวิทย์ได้แต้ม เปลี่ยนส่งครับ แปดสี่
โอ้
ขอนแก่นวิทย์ได้แต้ม
ยอด อย่านะอย่านะ
เพื่อโปรได้แต้ม เก้าห้า
อ๋อ
เพื่อโปรได้แต้ม
ทีมใดที่นะครับยืมตะกร้อคณะกรรมการไปวอร์มนะครับกรุณามาส่งคืนด้วยนะครับ
เพื่อโปรได้แต้ม
ของภายในจังหวัดทั้งสองสนามครับ ความมันก็จะเกิดขึ้นนะครับนะในรุ่นประเภท
ขอนแก่นวิทย์ได้แต้ม ลูกออกเพื่อโปรได้แต้ม
สำหรับร้านเบียร์ของเรานะครับนะท่านใดอยากจะทานแจ่วฮ้อนร้อนๆอร่อยๆต้องไปร้านอภิรมย์เลยนะครับ แล้วเราก็มีเครื่องดื่มครับน้ำสิงห์นะครับนะ
ขอนแก่นวิทย์ได้แต้ม
เบียร์ลีโอเบียร์สิงห์เรามีหมดครับท่านผู้ชมครับ
ซันแบ็ก
ขอนแก่นวิทย์ได้แต้ม
แก่นทองนี่เข้าไปสู่ในรอบชิงชนะเลิศครับ
แปด ขอนแก่นวิทย์เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม ลูกออกสิบสี่ ลูกออก
ครับที่
ไปเร็วโพด
เทโปได้แต้ม
เอาให้เวลาเตะจักสองอาทิตย์เอา
ขอนแก่นวิทย์ได้แต้ม
เมื่อเมื่อตีให้สันตินะ
ขอนแก่นวิทย์ได้แต้ม
อู้ช็อตไว้เลยดี ตีปั๊บ ตั้งขึ้นพ่อเพียงเนียนเลยตีปั๊บเลย
เทโปได้แต้ม
อยู่ในเฟซบุ๊กกูก็เห็นหอดันชมรมบัดเนี่ย
ครับคู่ต่อไปนี่ครับนะระดับพระการทั้งนั้นครับ
ชมรมตะกร้อแต่ ปีพศใดบ่
ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติ
วันนี้เขาก็เลยยกไปยังไงก็บ่รู้ ออกได้ลูกเนี่ย
ลูกออก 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 สิบสอง
ผู้ใดเป็นคนสร้างไว้บ่
ช่วยโปรได้ ยี่สิบเอ็ดสิบสอง
ทางนี้เงียบเหงาว่ะ
ช่วยโปรได้แต้ม ขอนแก่นวิทย์ได้แต้ม
โอ้ยลูกนี้ดี
ดี
อ่ะขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ขอนแก่นวิทย์ได้แต้ม
วันนี้นะครับนะที่สุดของที่สุดครับ
สาม
อัดไม่หลีอ่ะ
เสียลูกอ้อม
อัดไม่หลีอ่ะ
ลูกออกขอนแก่น
โอ้โหครับ
นี่
ลูกออก
กำลังจะเสิร์ฟอยู่นี่นะครับ
ขอนแก่นวิทย์ได้แต้ม
อย่ากระพริบตานะท่านผู้ชมครับ
ลูกออก ลูกออกขอนแก่นวิทย์
ไม่มาวันนี้คุยกับเขาไม่รู้เรื่องพรุ่งนี้ ปัญญอด
บล็อกดี
บอกดีบอกดีโอเค
เทโปได้แต้ม
โอ้เดี๋ยวฟาดแล้วเว้ย
เทโปได้แต้ม เทโปได้
รอบร้องว่ารอบนี้
ลูกดี เทโปได้แต้ม
แปดต่อเจ็ดนะครับแต้ม
ขอนแก่นวิทย์ได้แต้ม เพื่อโปได้แต้ม ขอนแก่นวิทย์ได้แต้ม
นี่ครับสุดยอดครับ
เก้าเท่า
ขอให้อยู่ในดุลพินิจของคณะกรรมการนะครับ
ขอนแก่นวิทย์ได้แต้ม สิบเก้า เทโปได้แต้ม
ทั้งสองสนามนี้นะครับ
อ้าว
เราต้องการ
เบิ่งอันนี้บ่อยากของเรื่องกดไทยหาเลย
เพื่อโปได้แต้ม
ระดับพักการนะครับทั้งสี่ทีมนะครับนะฮะ เราลองมีซีสมีเสียวกันแน่ครับ
เพื่อโปได้แต้ม
ก่อนที่ผมต้องตัดเนี่ย
ขอนแก่นวิทย์ได้แต้ม
คุณเป็นอย่างสูงจริงๆครับด้วยความจริงใจ
แต่ว่าเองก็หับไป
เพื่อโปได้แต้ม
เลย
ไข่บักขาม บักขามนี่ก็ เดี๋ยวอยู่เรื่องเดียวเนี่ย
สิบเอ็ดสิบสาม ขอนแก่นวิทย์ได้
ในรุ่นโอเพ่นชายครับ
อ่าเต็มต่อเต็มเนี่ยว่ะ
ดูซี
ขอนแก่น สิบสี่สิบสาม
ซันแบ็ก
ลูกดี เทโปได้
ตชดครับรับใบส่งรายชื่อนักกีฬาด้วยครับ ผู้การทีมหรือผู้สอนนะครับหรือนักกีฬานะครับ ทีมตชดให้มารับใบส่งรายชื่อนักกีฬา
ขอนแก่นวิทย์
ทั้งผลสิบเก้ายี่สิบหรอ
ลูกดี
ดีดี น่ะเห็นป่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆกับนักกีฬาในสนามสอง ครับที่เห็นอยู่นี้นะครับในสนามที่หนึ่งครับ ในรอบรองชนะเลิศ แล้วก็ในสนามที่สองก็เหมือนกัน
ขาเอง โอ้
ขอนแก่นวิทยาแต้ม
ยกเป็นคาราฮานนานตก
ขอนแก่นวิทยาแต้ม
มาเสือมันมาได้ดอด
ตชดส่งรายชื่อนักกีฬาด้วยครับ
ขาเองเลยโอ้ย เออ
ขอนแก่นวิทยาแต้ม เปลี่ยนส่ง
กว่าเนี่ย อีกแต้มเดียวเกม โอ้ตะกร้อเข้ามาครับ
เพื่อปวดได้แต้มครับ
โอ้ได้เลย อ่ายี่สิบสิบเจ็ด
เพื่อปวดได้แต้ม
จับทางยากแค่ตีใส่ตี
เป็น กูกตีอยู่เดซันแบบไทยหันกว่า
ขอนแก่นวิทยาแต้มยี่สิบเอ็ดสิบแปดเกมนักกีฬาเส้นหลังครับ เป็นแดง ขอนแก่นวิทยาแต้ม เพื่อปวดได้แต้ม
หนึ่งในสนามที่สองครับนักกีฬาประเภทโอเพ่นทีมชายครับให้เตรียมตัวไว้เลยนะครับ
ติดบล็อกสวย
บล็อกดี ขอนแก่นวิทยาแต้ม
หวานเดี๋ยว
สองต่อหนึ่ง ปันยอด
เพื่อปวดได้แต้ม เพื่อปวดได้แต้ม
สองสนาม ต้องการเพียงหนึ่งเดียวครับเข้าไปสู่รอบชิงบัตรประชาชนครับมาให้คณะกรรมการนะครับทุกทีมด้วยนะครับ หลังจากแข่งเสร็จนะครับ ให้มาพบคณะกรรมการ แล้วก็นำนะครับสำเนาบัตรประชาชนมาด้วยนะครับ
ขอนแก่นวิทยาแต้มครับ
ส่วนในสนามที่หนึ่งก็กำลังต่อสู้กันอยู่อย่างสนุกสนาน
เดี๋ยวครับเป็นลูกล้มตะไคร่ขอนแก่นวิทยาแต้ม
จะเกิดขึ้นครับในรุ่นนะครับโอเพ่นทีมชาย
หน้าตรงเลยว่ะ เนี่ย
ขอนแก่น ขอนแก่นวิทยาแต้ม
เยเค ปาด
เทโพได้แต้ม
นะนะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ครับจนถึงสามทุ่มครับนะเรามาวัดผลกัน
เทโพได้แต้ม
ร้อยสิบเอ็ดไลค์นะครับนะรับรางวัลไปแล้ว
ปาดผู้ใดก็ได้หลายแท้ เนาะ
บ่กล้าถิ่มตัวกับแบ็คมาเลย
แล้วมึงก็เฮ็ดเป็นมึงเตะไปเรื่อย
บ่กล้าถิ่มตัวกูตีได้อยู่แต่กูบ่กล้า ตีฮัดตีหนัก
เออ
เทโพได้แต้ม
ตุงแต้มเลยเด้ ฟันแบ็ก ลูกง่ายๆ
หัวถูกแขน
ไม่ได้อะ
ขอนแก่นวิทยาแต้ม
เดี๋ยวกูหน่อยสิเด้ สมมุตินั่นมสี่เนี่ยสมมุตินั่นมสองมสี่
อ๋อนี่ไหม
อะไร
เสื้อส้มไหม
อืม
เสื้อส้มเบอร์หนึ่ง
แต่ว่าหมู่มัน
จีกหัวเลย
เทโพได้แต้ม
มักเลย
เทโพได้แต้ม
แย่ครับ สับ
มันเป็นคู่รอง ทางไหนชนะเข้าไปชิง
ขอนแก่นวิทยาแต้ม เทโพได้แต้ม
ใครเลยไปเหอะว่ายังมึงด้วย
เทโพได้แต้ม สิบสามสิบสอง เทโพได้แต้ม
เสิร์ฟดีปะ
อ้าวก็พลิก
โอ้โหครับหายใจไม่ทั่วท้องครับนะ
แต่ว่าคู่นั่นขาดว่าเทศนี่ไหมเทศว่าหันไหม
ขอที่ครับ
กูหลังเบิ่งเขาเสิร์ฟด้วย
อีกแต้มเดียวเกม
เอ้า
สิบสี่สิบสอง
แต่ก่อนไม่ได้ตกพื้นมาแม่นบ่คือแขนแต่ อีกแต้มเดียวเกม
จี้เขาหนาตรงครับ
ลูกยอดลูกเนี่ย
หนาตรงอยู่แล้ว
แต่ว่าแต้มมันสูสี ออด ยังไง
ขอนแก่นวิทยาแต้ม
ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับในสนามครับท่านผู้ชมครับ
เปลี่ยนทรงครับ
เร้าใจตลอดเวลา
สิบสามสิบสี่
เกมว่าเกม โอ้ยทางนั้นกวนมันเตะออกวะ
บอลดี
โอ้ย
ขอนแก่นก็ได้แต้ม
เป็นไงท่านผู้ชมครับ เอาถูกใจปรบมือดังๆเอาละเว้ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ท่านผู้ชมครับนะสำหรับเกมนะครับลูกหวาย
ดูคู่ไม่เกินสิบเจ็ดคะแนน สิบสี่เท่า
สวยลูกเนี่ยบอกมาทัน
เทโกได้แต้ม
บักขามครับไปรอชิงแล้ว
สิบห้าสิบสี่
ติดบล็อก
ขอนแก่นก็ได้แต้ม
โอ้บอกแล้วต้องถึงกับซีดปากกันเลยครับท่านผู้ชมครับไม่ได้เผ็ดนะครับนะมันมันจริงๆครับตะกร้อคู่นี้
เข้า
แต่บ่เกินสิบเจ็ด เฮ้ย
เทโกได้แต้ม
ไม่ชั่วทองครับทั้งสองทีม ใครมียาดมยาอมยาหม่องพกด้วยนะครับ
ใส่มือกลางเนี่ยน่ะกำลังล้น
สิบหกสิบห้า
กลางกำลังล้น
มือกลางกับมือตี
ล้นแล้วมือกลางอ่ะ
โอ้ยเมียลาด ลาดบุรีโอ้ยโทษนี่วะ
ขอนแก่นก็ได้แต้ม
เมียทวีเอามาเตะคุกทั้งปีนะวะ
สิบหก
ปวดเก่งเลย
เท่า
โทนี่ที่พรเทพหนึ่งบางบน
ที่วัดอยู่ไสวะ
มาบ่วะแต่ว่าอยู่ลาดบุรีนี่แหละ อู้พยาสมพรตัวน่ะ อู้
ขอนแก่นก็ได้แต้ม
โอ
สิบเจ็ดสิบ้หกเกม
เป็นไปได้ท่านผู้ชมครับ
นักกีฬาเส้นหลังครับ
โอ้ครับ
นักกีฬาเส้นหลังครับ